ที่แล้ว
อยู่ไสยากบ่คะ
โกสุมนี่
ตลาดมัน
ตลาดโกสุมคลินิกก็เปิดตอนเย็นไง เดี๋ยวนี้กลัวเขาไม่ฉีดให้
แจ่วบ่น่ะ
แจวฮะ
มา จำจากบ้าน <laughs> เขาเอิ้นแจ่วบ่นี่ประเทศลาวหมู่เจ้านี่ อืม
แจ่วแจ่วหมกเผ็ด
แจวมาเผ็ด
เจ็บบักพริก
เป็นไงพ่อแซ่บบ่
อืม ดีอยู่ดอก
เอ้า
เอาฮะ
พวกกินอะไรอีก
น้ำพ่อ
ชิมหรือยัง
หนูอิ่มแล้วบ่
น้องอิ่มแล้ว
ใช่ไหม
ซัด
อืม
อืมขนม
เอาซัดเอา
ก็แซ่บไหม
ผัด กินน้ำคือว่ามีแห้งไง
นี่อันไหน
นี่ให้ยาบ
เอากันสาวสัตว์เบิด
เนาะ
ถุงหนึ่ง
ถุงไปแล้ว ให้อยากอะเอาไว้ให้อยาก
อยากอยู่เด้
อืม อยากกระเถอะ
อืม
ไว้ให้อยาก
ไปซื้อมาแต่ไสก่อนถามก่อน
ตลาดค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
อืม ตลาดทางไหน
โทษหน่อยโทษ
ตลาดมันมีมีหลายหม่องเด้บ้านแพง
หนูว่าสิไปหาหมอแล้ว แม่น้อยว่าพามาซื้อแนวกินก่อนหนูก็เลยอยากได้เอ้ยเขา
หนูกินไปหั่น
โอ้ยขายดีดีว่ะ
หิวเข่าวจนทันแม่มึงดูโอ้ยเดี๋ยวจะตาย
หนูกินแล้วพอหมดแล้ว
ก็บอกว่าจังไง
เหลือแต่
เดี๋ยวพ่อสิพาไปหาหมอ
อืม
พอดีละหมอ หมออยู่หม้องนี้เพิ่นจะเปิดอยู่ประมาณ ทุ่ม ไปหาสามทุ่ม คลินิก
จะไปเจ็บคอเขาไปฉีดนี่แล้วเนาะยาเสียงยาหยังเสียงแหบเสียงหยังก็ไปฉีดนี่เบิด
คือมีชาแหลกนะ
ไม่แล้ว
ผู้ใดต้องบุญอีก
รถผู้ใดอีกพ่อหนูก็งง
<laughs>
พ่อ
ว่ามัน
หลายอันเลย
โอ้ยเนาะ
มันคือหลายคันเนี่ยพ่อ
มัน มันจังหวะเหตุเทียนเขาภาษาผู้ดีนะมันก็เลยโอ้
อืม อืม ย่ามาแล้วบ่ ย่าก็บ่มากินข้าว
ค่ะพ่อพ่อกินก่อนยา
แต่งตัวอยู่
พ่อก็อยากเข้า
ตายเขา
รถกับพ่อปากว่า
หนูอิ่มแล้วเนาะ
พ่อลืมโทรศัพท์ไปบ่ค่ะ
แม่น
พูดพ่อ
ซาดไว้เพราะว่ามันแบต
ชาร์จไว้
ไปซื้ออัน รีดให้ ไปงานขาวดำ เดี๋ยวน้อยพ่อสิพาไปคลินิก
ค่ะ มือมืออื่นพ่อไปใส่บ่ค่ะ
หึ
มืออื่นพ่อไปใส่บ่ค่ะ
บ่
ธนาคารปิดบ่พ่อ
บื้นท่านเปิดบ่
ยังบ่
ธนาคาร
ปิดอีกวันหนึง
เขาเจ้าว่าเปิด
น่าจะเปิด
โอเคเอาคือว่าเขา
ฮอดวันที่สามบ่
มื้อที่สองเด็ก
ธนาคารก็บ่รู้ว่าเปิดทำการบ่คันคันธนาคาร
วันที่สองก็หยุดเฉยๆอีกเด้ฮอด
อืม
ฮะ
วันที่สามเพิ่นจะเปิด
สามคน
แม่นหยังสิพาพ่อไปกู้เงินบ่
ค่ะ
อืม
บ่มีพี่น้อง เอฟ ซี อยู่อัน เอส เอ อันอยู่อันทางฝรั่งเพิ่นฝากมาให้เป็นมาลัยอะค่ะพอเป็นวันที่ห้าหนูก็เลยแบบ
อืม อืม
อยากให้พ่อเพิ่นพาหนูไปหนูไปบ่บ่ถูก
พาพ่อไปกู้เงินจักสิบล้านแหน่
เอามาเฮ็ด ฮะ
พ่อสิเอาจักสิบล้าน
เอาสิบล้าน
อืม
เฮ็ดโดมบ่คะพ่อ
หึ
เฮ็ดโดมบ่
เฮ็ดซุอย่าง
เอา เฮ็ดเรื่อง
เฮ็ด
หนูตอนตอนนี้หนูหนูหนูก็มีแล้วค่ะพ่อแต่พ่อยังบ่ฮอดสิบล้านสิบล้านกีบเด้หนูยังบ่ฮอดมาลัยที่
โดมเฮ็ด
เอฟ ซี ให้หนู
มันก็เป็นค่าเงินไทยมันก็บ่พอคือเก่า
อ๋อก็พอไว้สิบล้านค่ะ
เอ้าสิบล้านบาท
โอ้ยหนูก็ยังบ่เคยเห็น
บ่แม่นสิบล้านกีบ คันสิบล้านบาทมันจั่งสิพอเฮ็ดวงนั่นน่ะ อืม
เฮ็ดได้ดีพ่อทูน
อะไรบ่
เอาพ่อไปจำกับแม่ขาวได้บ่
<laughs>
อืม <laughs> แม่นเด้ล่ะ
พ่อทูนได้ได้
เนี่ย
เป็นบ่เป็นบ่ลูกสาว
โอ
พ่อ้ทูนอะไรได้พ่อ
คิดได้จั่งใดวะหึ
พ่อ
แม่นเด้เนาะ
ไว้ลาวเทื่อนี่เอาเอาพ่อไปจำไว้บ่แปะโซ่ไว้
จำไว้เลยติ
<laughs> ฟังเด้อ
หนูหาเงินได้แล้วหนูจังสิไปไถเอาพ่อ
อันคุณนายดีซี
นั่นเห็นบ่ลูกสาว
คันได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว <laughs> เบิ่งเอาเด้อนี่สิเอาสิเอาเสี่ยวไปจำเจ้าไว้ลูกสาวบอกแล้ว
เพิ่นบ่แน่ได้พอวันที่ห้าเพิ่นอาจสิมาได้พอ
อืม
แท้เด้
มาไหน
อ้าวเนาะ
เพิ่นโทรหาคิดฮอดพ่ออยู่เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาอยู่มื้อนี้
มี
ตอนลูกซ้อมเพลง
บัดนี้
รับ
นี่พี่น้องครับคิดฮอดพ่ออยู่บ่นะ
มาครับมา ลูกสาวจะเอาพ่อไปจำกับเจ๊ขาวแปะโป้ไว้
แปะโป้ไว้ก่อนนะ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย คือว่าจั่งซั้นเนาะ
ห่านห่านปิ้งไก่กับคฤหาสน์เจ๊ขาวดูแล้ว
ลูกสาว
อืม
รวมๆแล้วสิได้อยู่ประมาณสามสิบหรือสี่สิบล้าน
อ่าเรือยึดตัว
หรือ
สี่สิบล้านหยัง
ล้านบาทค่ะพ่อ
ไงดิ
ได้อีหลีบ่
ได้อยู่
ป๊า
ได้เป็นบ้านเบิ่มเธอผมบอกข้างหลัง
แม่นบ่
แม่นเป็นยอม
พ่อบ่เห็นบ่ค่ะพ่อ
แสดงว่าเราแกเป็นเศรษฐีเซโน
เจ อีหลีค่ะพ่อบ่แม่นเจธรรมดาบ่แม่นเจแค่ชื่อได้เป็นเจอีหลีค่ะ
สายเปย์เลยบ่ สาย
พ่อก็ <laughs> ต้องลองไปอยู่ก่อนก็ได้
บ่ยากบ่ยากส่งบ่ทุนก็บ่กวน
เจ้าพ่อ
<laughs> นะ
อย่าตีกันเด้อค่ะพ่อ
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
หนู หนูบ่อยากเป็นกรรมการเด้อพ่อ้
โอ้ย โอ ยเนาะ
ยากกันแล้ววันนี้
สาว
เอาแล้วเอาแล้ว
เด้อเออ
หนูว่าโอ้ยคนหนึ่งกับพ่อคนหนึ่งกับพ่อหนูสิให้ผู้ใดดีบัดนี้
เนี่ยเนี่ย
เป็นละนาย
<laughs> เจ๊ขาวเนาะเฮ็ดจั่งใดวะเฮาแหมคิดเอาเด้อสิบล้าน สิบล้านเด้
อืม
แค่ที่ดินห้านนี่ก็พอแห้งแล้วพ่อบ่อนตั้งห้านนะคะทำเล
สิบ
ต้อง
แม่นบ่
ค่ะ
เรียกดิลูก
อืม
บ่ต่ำกว่าสิบล้านเลยแค่สิบหรือยี่สิบล้านแค่หาหน้าห้านซื่อๆ
นี่ โอ้
ดินเฮือนเพิ่นอีกโอ้ยกว้าง้ติดทางใหญ่
โอ แสดงว่า เราสิใหญ่กว่าหมู่ในหั้นเลยเนาะ
เจก็คือเจค่ะพ่อบ่แม่นเจซื่อๆเด้
เราไม่ธรรมดา เป็นเจ
อื
เจ
ม
อืม
เพิ่นเจอีหลีอะนะ
เจลีบ่แม่นเจเล่นๆ
อืม
บ่แม่นเจลิน
เนาะ
อืม
ตอนแรกพอสิไหวฟัง
เอ้า
ก่อนนึงก็เป็นแม่ยิงเห็นเป็นเจขาว
อือฮึ
พวกก็แนมหาอยู่
<laughs>
โอ้ยห่ออย่าอาจารย์เพิ่น
บ่แม่นอันนี้มันคือบ่ได้ว่าความรู้สึกของเขาที่ว่า
แต่ว่าเราเป็นคน
อืม
ลูกสาวว่า จะพาไปกินีไก่ย่าง
อัธยาศัยด
เซโนร้านเจ๊ขาวเจ๊ขาวก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืม
แต่ดิเพิ่นงามกว่าแม่ยิงอีกนี่
โอ้ยเรา เราเว้าดีเด้เราอรรถรสอัธยาศัยนี่
ใช่ใช่
โพดแล้วเด้
พอเพิ่นบอกว่าสิคันมื้อสิไปวันที่สามแม่นบ่พ่อเราสิไปฮอดพู้นเช้าวันที่สี่เนาะ
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ไว้ท่ากับลวกผักอันนี้นี่ๆๆ
โอเค
โอ้
เมื่อนั้นนั้นที่ที่เราไม่กินใช่ไหม
จะ
ค่ะ
จะจะเฮ็ดเมเมนูต้อนรับเราอะ
ค่ะสิเฮ็ดเมนูไว้ท่าก่อน
เออ บอกแน่นั่นเด้เออไปบัดนี้อย่าบอกเด้อ เอ้าไปบัดนี้เราบ่ต้องไปกินฟรี
พ่อทูนพ่อทูนต้องบ่ได้มาแท้
เออ
ว่าลูกสาวที่ไปพ่อกลับ
ๆแม่โป้ไว้ก่อนได้เงินสิบล้านแล้วมาสร้างโดมไว้ก่อนแล้ว
อืม เนาะ
เ
งั้นแล้ว
หาหนูหาเงินได้แล้วจะไปซื้อ
ออบัดนี้
อ๋อ
โอ
ใส่โซ่เพิ่
วันนี้
้
น
สิได้บ่ล่ะเงินสิบล้าน
โอ้เจ๊ขาว
พอทนได้บ่คะปิ้งไก่
เฮ้ยของแซ่บดิ
บ่ความหมายหนูบ่ได้ว่าให้พ่อของแซ่บความหมายให้พ่อไปปิ้งไก่หั้นนะค่ะ
อ๋อไปปิ้งไก่ แซ่บพอว่า
ตำบักหุ่งมื้อนี้นะ
อ๋อ
ว่าสิต้นได้
พ่อก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเด้ว่าทุกอย่างเลยพ่อ
นั่น เฮ็ดเวียกคิดอ๋อเข้าใจแล้ว
นั่นแหละ
อืม
ฟังเอาเป็นได
เพื่อที่จะได้เงินมาสร้างโดม
เออ
เนี่ย
เออ
ลูกสาวคำลาบอกกับบอกว่าไงฟังเอาพี่น้อง ญาติเจ๊เขาก็เปลี่ยนใจเลยเด้มาสิเนี่ย้
โอ อืมคุณนายที่
ผมน่าจะซื้อ
คุณนายที่สี่ฟังเอา
ว่ามันเปลี่ยนใจบ่เนาะอันนี้เงินสิบล้านสิบล้าน
ปาดบ่ธรรมดา
อืม
พ่อต้องทนเด้ปิ้งไก่ล้างถ้วยตำบักหุ่งเสิร์ฟลูกค้าพ่อต้องเฮ็ดได้เบิด
อืม อืม
โอ้เทค
เด้
คือ
แคร์ลูกค้าพร้อมอีกต่าง
แผนกเขารวมหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ธรรมดา
ไหวบ่พ่อ
ไหว
อ้าว
พ่อคิดนะ
ไหวบ่พัน
เอาถ้า
เบิ่งเบิ่งนะพ่อทูนเอาไว้พ่อทูนหากระตื่นนอนนี่นะ
<laughs>
ไหวอยู่โอ
พอ้ไว้พอหากระตื่นได้นี่นะ
อืม
พอดีลูกค้าเบิดเลยพ่อ
เออขาเบิด
โอ
<laughs>
้
เหลือพ่อทูนลูก
โอ้ยเนาะ เขาเปิดยังมองหรือ
เปิดแต่เจ้าสี่ชั่วโมงมาเถอะบ่เป็นเช้าสี่แต่เช้าเลยอะพ่อ
อืม
แต่ว่า
หอดเด้อ
ตอนเย็นโอ้ดึกเหรอ
ค่ะ
เอาสิมีเวลาบ่ล่ะ
อืม
เออข้าแต่ปิ้งไก่อะ
นั่นจะเป็นไก่
สิมีเวลาเฮ็ดหยังบ่ล่ะ อืม
ค่ะ
อ
โอ้หน่อไม้
หน่อไม้
ืม
โอ้
หยังอะ
มา
หน่อไม้
อืม
โอ้
ปลาเฮาโขงเฮานี่ล่ะ
หน่อไม้บาททอดเนาะ
อืม
บ้านบ่หรือหน่อไม้ไผป่า
ใช่ล่ะ
อืม
ใช่ล่ะ
พ่อต้มบ่พ่อกินบ่
แม่
ต้มลวกผัก
พ่อ
น
ค่ะเอาบ่ค่ะ
อันนั้นหน่อไม้หวานบ่แม่นแท้เลย
เออ
ได้ไปก่อหั่น นี่บ่
นี่ละได้
ซื้อไว้
แนวได้สิเฮ็ดแล้วสิต้ม
โอ้
ปลาปลาต้มเสริมไปกินกับป่นโลดเนาะ
ซื้อไว้
แสดงว่าอยาก โอ้นอนนั่งดินยากดีไปตัวนี้
เก็บเนื้อนี่ใช่ล่ะ
เนื้อเดี๋ยวปนเมียนดอก
ครับล่ะ ใช่ล่ะ
ไปใช่คะ
สิไปอั่น พุ่นเด้อลูกพ่อสิไปงาน ไอ้มาเก็บของกับพ่อหน่อยเด้อ เดี๋ยวอีกหน่อยพอเสร็จงานแล้วแป๊บนึง บ่โดนดอกพอดีกับหมอเพิ่นเปิดคลินิก พ่อจะพาไป ข้างใน
สวัสดีค่ะ
อืมเอา เดี๋ยวไปไปกับพ่อทุน แป๊บเดียว สรุปแล้วค่ะ
สองถุงหน่อไม้
มันว่าหน่อหน่อไม้หวานไหมอันที่เป็นเป็นแบบแบบมันบ่ขมอ่ะ
อันนั้นกินกินดิบได้เด้อหน่อไม้หวานอันนี้หน่อไม้อันหน่อไม้ไผ่
เออ อืม
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
เออ หน่อไม้เลี้ยงน้องเอาไว้
ใช่ล่ะ
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้เลี้ยงน้องว่าซั่น
เอาแม่หน่อยปอกอันนี้ก่อนบ่เพราะว่าเห็ดแล้ว
เออหน่อไม้เลี้ยง
มาปอก
นี่แซ่บกว่าแม่หน่อยปอกไปนี่ค่ะต้ม
พาเลยติ
ต้มแล้วมันจืด
อืม
เอาเอา
มันบ่สุกง่ายแล้ว
มันสุกคือกันแม่
อืม
ตัดตัดสอมสอมแล้วก็ตัดอันนี้มันแล้วก็เอาต้มลงหม้อเลยบัดแล้วค่ะ
ต้มทั้งเปลือกน่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาปอกเอามันจังแซ่บ
แม่ง
อืม
ต้มน้องนอเลยบัดนี้
ใช่ล่ะพร้อมไปล่ะ
พ่อขึ้นฮอดไหมคะพ่อคะเดี๋ยวหนูโทรให้ค่ะ
คืออะไร
พ่อ
ขึ้นฮอดแม่ขาว เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโทรให้
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโทรให้ค่ะเบิ่ง
พ่อ นั่น
โทรศัพท์
แบบรวดเร็วเลยพอเสื้ออย่าเฝ้าโทรตอนนี้
ไปบ่บัดนี้
ให้เราตั้งสติก่อน
หือ
ตั้งหลักก่อน อ่า
คุณนายที่สี่
ตายบ่คุณนายที่สี่บัดนี้
วันนั้นดีสิ ฮะ
ถ้าก็ออนแปดนาทีที่แล้ว
ไป
อืม มีบ่คุณนายที่สี่เจ้า เจอบ่คำลา
เออ
บอกคำใดถึงคำนั้นเลยไปเลยอะล่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่
นี่บัดนี้
ติดอีกต่างหาก
อย่าว่าเด้อ
แม่ แม่ แม่อัน ถ้าแม่มาวันที่เก้านี่หนูขออันเงินได้บ่ค่ะจักสิบล้านหนูเอาพ่อทูนจำกับแม่ได้บ่ค่ะ
เอาเอาอย่างต่อ
เอาพ่อทูนฝากไว้กับแม่หนูแป้โป้ให้หนูหาเงินใดหนูสิไปไถ่เอาหรือแม่สิเอาพ่อคะ ให้แม่เลือก
ไม่เสียพอมานบเด้
เอาพ่อมาหนู
อ่า
เอาอีพ่อบ่เอาเงินบ่เอาบ่เอาเงินไอ้พ่อ
อุ้ยพ่อสองคนตอนนี้เขาเจ้าสิตีกันละแม่ตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะอยู่ทางไหนล่ะอยู่ทางไหนล่ะเดี๋ยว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  ปาดสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนาย
แม่ยังบ่พอ
เออเอา
แม่
เออเอาเออ
แม่เปิดกล้องแม่เห็นบ่หรือความสวยยังบ่พอค่ะแม่
เออ เพื่อนน่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ได้นะ
เด้อ
โอ้ ยแม่
เพื่อนน่ะ
ฮะเดฮะเดเด
สวัสดีครับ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 สบายด
สวัสดีค่ะ
ี
สบายดี
โอ้ย
แม่ แม่ที่เอาคนใดอันนี้ก็พออันนี้ก็พอแม่ที่เอาคนใดหนูสิไปแปะไว้หนูอยากได้สิบล้านบาท
เออ
เป็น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 คุณนายคนที่สี่ซะเอาเป็นคุณคุณนายคนที่
อ้าว
อิ
สรุปแล้วมนุษย์ขายบ่ออกเลย
๊ว
<laughs>
ขายบ่ออก
อ่าจวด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 เออ
เอ้ยไปแปะกูไม่ได้เลย
เถียงกันอยู่ตอนนี้
พอพูดขายบ่ออก
โอ้ยพ่อ
จวดเลยจวดเลย
แปะไปเลยดิ
เฮ็ดใดๆวันนี้ผู้ใดสิบริหารวงวันนี้
เออลูกสาวว่าเสี่ยวหาคนมาบริหารวงซอยเมพรมานะ
ใครสิบริหารวงวันนี้
บอกบอกบอกเอ้ยโก๊กไปเด้อบอกว่าอย่าอย่าให้ อย่าให้คุณนายคนที่สี่
<laughs> บอกบอกพี่ใหญ่แม่นบ่ ว่าบอกคุณนายใหญ่แม่นบ่อย่าอย่าให้แม่นบ่
กกถึงกก
ปาดคุณนายกกวะนะ
ทุกมื้อนี่พ่อหนูหานอนอยู่แต่อยู่ในรถนับตั้งแต่มื้อมาแต่ลาว
<laughs> เอาเดี๋ยวต่อ โอ้ย
พ่อนอนแต่ในรถทุกมื้อนี่
แม่แต่คือเป็นนอนเป็นหมู่เพิ่นมาแหละ
เด
เอ้
้
ย
อ เบิ่งเด้อ
<laughs>
อ่า
เออ
อ่า
สวัสดี
พ่อนู่น
โอ้
เลย
ท้ายบ่ออกมาเลย
เอ้ยมาได้สิบล้านแต่วันละ
เดี๋ยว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 คุยกันเดี๋ยวคุยกันสิไปงาน เดี๋ยวมีโอกาสคุยกันเด้อ สบายดีสบายดีสบายดี เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณมากกับ
แปะ
<laughs> คุณนายที่สี <laughs> จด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  เอ้ย เอาติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปไป